มาที่พีพีบิวกิ้นกันบ้างดีกว่านะคะเพราะล่าสุดเนี่ย
ไอ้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 
ทั้งคู่มีภาพเซ็กซี่ออกมาเธอ
เธอฉันพูดเลยนะนี่คือความรักอ่ะ
ใครไหวไปก่อนเลยจ้าเพราะว่าฉันไม่ไหว
ฉันก็ไม่ไหวจ้า
<laughs> เธอทำไมจิ้นเข้าไปใหญ่เลยอะดูเด้
เธอ
บิวกิ้นกับพีพีอะถ่ายภาพกอดกันน่ะแล้วข้างบนแบบ
ฉันพูดเลยนะ
เธอ ดีดีมาก
ตอนฉันเห็นภาพเสร็จเนี่ย
อืม
จินตนาการของฉันน่ะ
เป็นยังไง
มันไม่หยุดนิ่งอ่ะ
อืม
มันคิดไปต่างๆนานาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะเธอ
น้องเขาแบบว่าเขาลีนมากอ่ะ
เขาลีนมาก
คือฉันไม่เคยมีกระดูก กระดูกสันหลังโผล่แบบนี้เลย
หน้าตั้งแต่เกิดมาฉันนั้นไม่เคยมีคอเลย <laughs> ฉันมีแต่ไขมันตลอดเลยอ่ะ
น้องลีนอ่ะน้องลีนมากอ่ะ
เออ
อ่ะก็เป็นภาพที่แบบปรากฏออกมาทำให้คนฮือฮามากค่ะเมื่อพีพีแล้วก็บิวกินถ่ายภาพนะคะเป็นการโพสต์ภาพขาวดำเนาะถ่ายคู่กับบิวกินอะไรอย่างนี้ค่ะฝีมือการถ่ายภาพคือพี่จอร์จธาดาเป็นคนถ่าย
เธอ มันคือที่สุดแล้วว่า
มาก
โดยเฉพาะรูปที่พีพีแบบหันหลังแล้วเอียงคอแล้วเป็นแบบเห็นหน้าบิวกินตรงๆใส่เสื้อดำอ่ะ
ค่ะ
อันนั้นน่ะมันแบบฉันหยุดจินตนาการไม่ได้เลยอ่ะ
อืม เนี่ยดูสิ ดีมาก
billkin
ดีมากเลยอ่ะ
อย่ามองพี่แบบนั้น
เออดี
บิวกิน
ภาพกอดกันอ่ะมันแบบ
อย่ามองพี่แบบนั้นครับ
มันมีพลังอ่ะทำไงเดียว
มันเลิศเนาะมันเลิศเนาะ
<laughs> ภาพกอดกันมันมีพลัง
จริงๆอยากเขาคบกันจริงๆอ่ะ
ค่ะ เธอใจเย็นๆจ้า
จริงๆเธอ
เออขอจิ้นนิดนึงอะไรอย่างนี้
ฉันให้เขาคบกันจริงๆ
ค่ะ